วันนี้นะคะพามาพบกับรถสปอร์ตเปิดประทุนในราคาเบาๆนะคะ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ วันนี้นะคะได้ขับ Mercedes-Benz SLK สองร้อย AMG กลับบ้านไปได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับสีบรอนซ์ค่ะภายในนะคะ เป็นเบาะสีแดงค่ะ แถมเลขไมล์นะคะ วิ่งน้อยมากๆเลยเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ กับ SLK ของเราในวันนี้เลยนะคะ ไปเที่ยวทะเลกับแฟนแบบชิลๆนะคะ หรือว่าจะขับไปเรียนหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ คันนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะคะ โดดเด่นบนท้องถนนอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ หลังคาเขาจะเป็นแบบ hard top ค่ะ เป็น panoramic glass roof นะคะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่เลยนะคะ สอดรับกับ diffuser แบบปลายท่อคู่ค่ะ ducktail คันนี้ก็มีมาให้นะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ค่ะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะสำหรับรถสปอร์ตรุ่นนี้นะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บสัมภาระสำหรับตัว SLK กันนะคะ เวลาเปิดค่ะก็กดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแผ่น support หลังคานะคะ เวลาที่เราปิดประทุนไปแล้วนะคะ เราจะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเนี่ยเราก็สามารถพับตัวนี้เก็บเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ใส่กระเป๋าใบใหญ่ ๆ ได้หนึ่งใบนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะปิดหลังคานะคะ ก็อย่าลืมปิดแผ่น support ตัวนี้ด้วยนะคะ ไม่งั้นหลังคาเนี่ยเขาก็จะไม่พับเก็บกลับมานะคะ รุ่นนี้นะคะก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตคลาสสิกตลอดกาลนะคะ ใครที่กำลังมองหา SLK สวยๆ สภาพดีๆอยู่นะคะ ห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเลขไมล์ก็น้อยมากๆ แค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น สภาพเนี่ยนางฟ้าเลยจริงๆนะคะ ใครที่สนใจค่ะสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ที่อยู่มุมขวามือของผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้ายังไม่ชอบไม่ถูกใจคันนี้นะคะ เราก็ยังมีรถคันอื่นๆให้เลือกค่ะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกว่า สองร้อย คันกันเลยค่ะ สภาพภายนอกภายในคือสวยเนียบกริบเลยทีเดียวนะคะ กับเลขไมล์แค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ตัวเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับสีแดงร้อนแรงสุดๆเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ เป็นแบบ สามก้านท้ายตัดดีไซน์สปอร์ตจาก AMG นะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะมาพร้อมกับเบาะ Memory Package นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ Air Guide ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแผ่นบังลมนะคะ ไม่ให้ลมเนี่ยหมุนเวียนมาภายในห้องโดยสาร มาพร้อมกับนาฬิกา Analog Clock นะคะ บางคันเขาก็จะไม่มีตัวนี้ก็จะต้องใช้เงิน add-on เพิ่มเข้ามานะคะ คันนี้ก็มีมาให้ด้วยค่ะ กับ SLK สองร้อย AMG ตัวรถคันนี้ค่ะ เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ และเลขไมล์วิ่งน้อยสุดๆ เพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าเฉลี่ยต่อปีนะคะ วิ่งละไม่เกินปีละ สามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลย ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะ ราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังอยากได้รถสปอร์ต roadster ในราคาเบาๆอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ ถูกใจกันไหมคะกับรถเบนซ์สปอร์ตเปิดประทุนในราคาเบาๆของเราในวันนี้นะคะ ในราคาแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ได้ขับ Mercedes-Benz SLK สองร้อย AMG คันนี้ไปได้เลยนะคะ มาพร้อมกับสีบรอนซ์ค่ะ ภายในเป็นเบาะสีแดงแถมคันนี้นะคะ วิ่งน้อยสุดๆเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดกันเลยนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้ไม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ